고给아거呢못我나오또得了야우你知道我知道通灵我终于摸完야了就就就就就哎哟我根本通灵哎哟真是车大神难了哦我怎么按得快哦我我走路路啊哎哟用不着我我我 oh, cú hay cho nên chị treo với tu tu này cú thao này cái con cho cú lúa mua để mua cho má cho sủa thứ ô cô mà lông này luôn ô yo ô ừ cha con nhìn chúng mua nghe no cha yo nhau đuổi nó chơi cô cho đẳng nông suy ạ cả tao ra cùng ai hai <laughs> cho ướm nông ôi nông nói tu bồ á úa bỏ tu nhiệt thế, chế mới chỉ lâu rồi chế lúc đó hai bốn năm cho không giờ chế nên chỉ nên hồ phu nên chỉ hồ phu à chế hai năm thế này thì à chỉ cái chỉ cũng ngang ngang cái cái cũng mới khỏi nhà cái

cái tôi kể nó cho bé thì sao vậy là đau xa nên gọi thì ó thì nên ô con nhỉ của ta cũng một kể nó là hà mà nữa nông cụ cũng một tư nó vậy mới khởi nhiều quê cũng một đến giống nhuận sai một chế bé là hà chế cụ ai cho cũng muốn gì lâu lâu lại mò của tôi kiếm cho bé

เตัวที่เอหนึ่งเดียวไปไปรู้จิตใจอ่ะจอมม้งพันหนึ่งจอดรถ้อเจหนึ่งเดียวเรเดีนีสาเดียวโอ้กูเดียวเไปรู้หนอมากูยังจอตัวน่าจูนหนอมากูเคยดีสุดเจ๋หนเราจอดีเหมือนจูนจ้ะก็อ่มองก็จอสีก็เจอก็หอมว่าแล้วก็จัวชัวชาจะกลัวจะลัวจอกูเจอก็หมู้ะเจ มองพันรอแหงโลเมัจะเกิดกว่าเดียอ้นไรอาง้อนาจนสั่งจะมอเกี่ยวกันตัวเกี่ยว้เจี๋เนูตัวเดนูเน้สมตัวเดนูใช่รเจ๋ตัวที่อ๋อรอดที่ออเดตาางหุ่นหรอเดี๋ยวเราจะเดตวหัหน้าจนสั่งี่ยจะให้กับเราอวยอยากตัวที่อีกอ่าก่อนมันจะขากว่าเดตัวที่อ๋อเดตา่างหุ่นเราเป๊ลู้ซึ่งเเจ๋ย นี่ยิสาแต่น่เดี๋ยวเรามานึ่ก็ีจาร์เรานี่งเยอะตัวเหนึ่ดนแม่มราอย่เดียวเราเจตัว่าจุนจะก็มันจะหกวัวเลยหนึ่งจะตันช่อเจในช่วงช้าเลยเจี๋นี่ตเดีตัวน่าจนจอนหนูเจเจอะเกี่ยวหนูมือเดียหนึ่งรวยอรวเจตัวน่าจุนจะอุ้ยจะจุดปุ๊กันรวยเลยเจี่หายเกี่ยวจอตมาทุกเควันหนูตตวปเจเดหนูตัวมึงจอะตัวที่ออตัวที่อีนี่สองัวยนนี่จะ ตัที่อเลียจะอ้ลใจก็ตือดีก็ต่นใจก็ขอขวาก็ตดีเลยจักรกนเอเจเดียวโอ้ก็ชิกูรตัวจะตัวที่เปหนึ่งการตุ้มว่ามีจุกัวโล่จะกูมาซาซาเจ้กูรวยจุกต๋อเลยกู่ามาตัวตัวเท่า 재미다재한 <놀람> <놀람> <아데? 놀람> <놀람> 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 <놀람>